ู้พูดเด็กหญิงนันนลินเหลืองประเสริฐเรื่องฝ่าวิกฤตโควิด -19 ให้หยุดยั้งด้วยพลังความรับผิดชอบเตรียมพูดเด็กหญิงมินตราตุ้มทองเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ธรรมชาติที่มอบโลกใบนี้เป็นของขวัญสุดพิเศษแก่ทุกชีวิตการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยมีวันหยุดยัง้งจึงก่อเกิดเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงการเผชิญหน้ากับวิกฤตเสมือนการพลิกผันชีวิตอาจทำร้ายจิตใจและร่างกายให้อ่อนแอแต่การไม่ยอมแพ้ยอมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่มวลมนุษย์ ในเวลานี้คงไม่มีวิกฤตใดที่คนจะสนใจมากเท่ากับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา2019ที่องค์กรอนามัยโลกยกระดับให้เป็นภาวะการระบาดใหญ่ทั่วโลกประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตการนี้ วิกฤตโควิ 19, ดสิบเก้าที่สอนบทเรียนให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาค่าชีวิตผู้คนให้ล้มตายเศรษฐกิจล่มสลายและอุบัติการครั้งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อใดแต่วิกฤตการนี้จะสามารถผ่านพ้นได้ย่อมต้องอาศัยพลังแห่งความรับผิดชอบของทุกคนดังนี้ เริ่มต้นจากรับผิดชอบต่อตอนเองดูแลป้องกันตนเองจากโรคภายรักษาสุขภาพอนามัยให้แข็งแรงรับผิดชอบต่อสังคมประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อเท็จจริงอ้างอิงหลักเหตุผลสู่การระดมแนวทางแก้ไขปัญหาและนำมาปฏิบัติตามอย่างเต็มกำลังความสามารถ รับผิดชอบต่อประเทศชาติด้วยการตั้งการป้องกันภัยร้ายมาลายความรุนแรงของวิกฤตด้วยการดำรงชีวิตตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดทุกท่านคะพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งจึงไม่มีพลังวิเศษจากพรข้อใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ไม่มีกราะคุ้มกันใดจะช่วยเราให้ผ่านพ้นจากวิกฤตนี้ได้เท่าพลังแห่งความรับผิดชอบไม่ว่าวิกฤตนี้จะเลวร้ายเพียงใดเรามาร่วมแรงร่วมใจผาชาติฝ่าวิกฤตโควิด -19 ให้หยุดยั้งด้วยพลังแห่งความรับผิดชอบไปด้วยกันค่ะ